สวัสดีค่ะ มาเจอกับบี ตอนนี้ก็ ถ้าข้างหลังแบบนี้ก็แสดงว่าบีอยู่บ้านพักร้อนเหมือนเดิม เพิ่งกินข้าวอิ่มไปค่ะ วันนี้อากาศดีมาก แล้วก็เป็นอะไรที่แบบ คือทุกอย่างสวยไปหมดเลย บีก็เลย จะไปตกปลานะคะ เดี๋ยวก่อนที่จะออกไปตกปลา บีมีอุปกรณ์มาแนะนำอุปกรณ์การตกปลานะคะ มาดูกันเลย เพราะว่าวันนี้ค่อนข้างจะรีบนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวสามีเขามีสอบพรุ่งนี้ แล้วก็เดี๋ยว จะจุดไฟซาวน่า ระหว่างที่รอซาวน่าประมาณ 40 นาทีอย่างเงี้ย รอให้มันร้อนนะคะ บีก็จะออกไปตกปลารอ นี่นะคะ อันนี้ก็คือหนอนแดง หนอนแดง หนอนแดง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวบีเปิดให้ดู มันเป็นแบบเนี้ย แต่ถ้าหนอนแบบเมืองไทยเราก็คงไม่กล้าจับ เฮ้ยแต่จริงๆแล้วหนอนไอ้หนอนไส้เดือนอะไส้เดือนอะ เมื่อก่อนอยู่เมืองไทยเนาะ ก็คงไม่กล้าจับ แล้วก็แบบหยีกันอะไรเงี้ย แต่พอมาอยู่ที่นี่คือมันเราอยากตกปลาไงคะ คือแบบเราจะรอให้คนอื่นใส่ไส้เดือนให้อย่างเงี้ย มันก็เป็นไปไม่ได้ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นหนอนแดงอะค่ะ เห็นกันบ้างไม่รู้ว่าเป็นหนอนแดงค่ะ เนี่ย มันเป็นตัวแบบตัวจิ๋วๆมากเลยอะตัวจิ๋วๆนะ จิ๋วเดียวอะ เปิดโอเคหนอนแดง 1กระปุก กระปุกนี้ก็ประมาณ5ยูโรอะค่ะ แพงเหมือนกันเนาะ5ยูโร5ยูโรคูณ38เข้าไปอะค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ต่อไปเมื่อมีหนอนแล้วก็ต้องมีเบ็ด อันนี้มันเป็นเบ็ดอันเล็กอะค่ะ ที่จะหย่อน คือมันไม่สามารถที่จะเหวี่ยงอะไรอย่างนี้ได้ใช่ปะมันเป็นแบบเล็กๆเงี้ยเราก็ขุดหลุมแล้วก็หย่อนลงไป แล้วไอ้ตัวนี้มันก็จะเป็นแบบนี่นะคะ เป็นฮูกอะเป็นตะขอเนี่ยค่ะ แล้วมันก็จะมีไอ้ตัวถ่วง ตรงนี้เราก็ใส่หนอนแดงเข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นที่กดแล้วก็เพื่อที่จะให้ไอ อะไรนะ เส้นเอ็นเนี่ยค่ะ มันหย่อนลงไปเนี่ยค่ะ ถ้าเรากดปุ๊บมันก็จะหย่อนลงไปแบบเนี้ย เนี่ยนะบีต้องกดอย่างนี้ นะคะ มันก็จะหย่อนลงไปอย่างเงี้ยเห็นปะมันก็จะหมุน ไอตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่เราต้องแบบ เกะหมุนมันขึ้นมา หมุนมันขึ้นมา ดึงมันขึ้นมานะคะ แล้วก็อันถัดไปก็จะเป็น อันนี้ค่ะ เหมือนที่ลวกก๋วยเตี๋ยวเลยเนาะ แต่ว่าไม่ใช่อ่ะ มันเป็นไอเนี้ยมันเป็นที่ตักน้ำแข็งอะค่ะ พอเราขุดหลุมน้ำแข็งลงไปใช่ปะคะ แล้วบีต้องใช้ตัวเนี้ยตักน้ำแข็ง เพราะว่า ถึงเราจะใช้ที่ขุดลงไปอะแต่ว่าคือตามพื้นผิวมันนะคะในหลุมอะ ตรงผิวในหลุมอะค่ะ มันก็ยังจะพอมีแบบว่าคือน้ำแข็งอยู่เนี้ยบีต้องใช้ตัวเนี้ยตัก มันเป็นคล้ายๆกระชอนนะคะ เนาะ มันเป็นคล้ายๆกระชอนนะก็แบบตักไป โอเค แล้วก็จะมีแน่นอนแหละถุงมือ ถุงมือนะคะ ถุงมือ อันนี้แหละถุงมือโปรดบีจริงๆแล้วถุงมือเนี้ยเป็นของแม่ย่า แต่แม่ย่าให้บีมาคือเขาไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็แน่นอนแหละทิชชู่ ทิชชู่เอาไปเช็ดขี้มูก เวลาที่อากาศมันหนาวตอนนี้อยู่ที่-1ค่ะ-1คือแบบอากาศดีมาก แล้วก็อันถัดไปก็จะเป็นอันนี้ขอโทษทีนะคะ อันนี้ไม่เป็นรองเท้าบูทอะค่ะ เป็นรองเท้าบูทแบบนี้นะคะ ของบี อันนี้เป็นรองเท้าบูทสำหรับหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าข้างในมันจะเป็นขนๆแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้เราแบบไม่หนาวอะนะคะ แต่ถ้าเป็นรองเท้าบูทสำหรับหน้าร้อนอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นแค่เป็นคล้ายๆแบบหนังยางใช่ปะคะ หรือว่าอะไรอย่างเดียว คือมันจะไม่มีไอตัวเนี้ยอยู่ โอเค ถ้างั้นอ่ะ เดี๋ยวบีจะพาออกไปดูไอที่อุปกรณ์ในการขุดน้ำแข็งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดู แล้วเดี๋ยวเราไปตกปลากันเลย รอแป๊บนึงนะ โอเค มาเจอกับบีต่อ เนี่ยค่ะ ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบ มันจะเป็นที่เนี่ย ไอตัวเนี้ยมันจะเป็นที่ขุดนะคะ ขุดหลุมลงไป แล้วตรงเนี้ยตรงปลายมันอะเราต้องมีไอ้นี่นะคะ มีที่กันแบบกันกระแทกอะอันนี้มันเป็นพลาสติกอะค่ะ เราต้องดึงออกนะคะ เราต้องเอาพลาสติกออก มันต้องเอาพลาสติกออกแบบนี้ เสร็จปุ๊บ แล้วตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบที่แบบคมๆอะค่ะ ที่ใช้แบบขุดลงไป โอเค เดี๋ยวบีจะไปขุดให้ดูเลย เพราะว่าตรงนู้นนะคะ มันจะเป็นที่เก่าของพวกเราที่เรารู้อะค่ะ คนแถบนี้ก็จะรู้ว่าตรงนี้มันจะมีที่ตกปลา แล้วก็เดี๋ยวบีจะให้ดูอีกทีนึงว่า คือคนตกปลาเยอะมาก แล้วก็คนเล่นสกีเยอะมาก ตอนนี้เริ่มจะลมนิดนึง โอเค ไปเริ่มกันเลย เพราะว่าบีมีเวลาไม่เยอะ